สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลางวันนี้พี่สุจะมาทำเขาเรียกว่าเป็นหมูน้ำตกอะค่ะ เป็นหมูน้ำตกเจค่ะ ไม่เชิงทอดเอาไปคั่วน้ำมันนิดนึงค่ะ ค่ะ หั่นหมุนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะชิ้นมันจะยาวมาก เพราะว่าชิ้นมันเห็ดขาวนะคะ เห็ดหูหนูขาว ลวกไว้แล้วค่ะ แล้วก็สาหร่ายวากาเมะนะคะ ลวกไว้แล้ว มีหอมแดงประมาณ6หัว แล้วก็มีมะนาวค่ะ มะนาวสองลูก ลูก2ลูกเราจะใช้ประมาณนั้นกับ มะเขือเทศ แล้วก็มีต้นหอมค่ะ ต้นหอมกับผักชีเล็กน้อยนะคะ ส่วนอันนี้ พี่สุแช่มะนาวไว้ลูกหนึ่งค่ะ ยังไม่อยากจะ มันยังอยากจะดำเลย <laughs> ค่ะ เนี่ยค่ะ มะนาวกับเกลือนะคะ คืออยากทานกับอันนี้ค่ะ ไม่อยากได้ผักอื่น มันจะอร่อยมาก ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไป เราจะไปที่เตานะคะ เอาอันนี้ไปคั่วกันค่ะ โอเคค่ะ มาที่เตาเลยค่ะ ค่ะ มาที่เตาแล้ว เราจะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ นิดหน่อยพอค่ะ โอเค ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วเราก็เปิดไฟเลยค่ะ กระทะมันจะหนานะคะ มันจะช้านิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไป เอาหมูน้ำตกตัวนั้นมาค่ะ ค่ะ เอาใส่ไปเลยค่ะ สีด้วยค่ะ ต้องการสีก็ต้องเอามาเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็หรี่ไฟนิดนึงค่ะ ให้เขา หมูน้ำตกตัวนี้ให้เขา กรอบๆนิดนึง ค่ะ ไฟแรงนิดนึง ไล่น้ำมัน โอเค ได้ปิดไฟ ไล่น้ำมันไปสักหน่อย ค่ะ เดี๋ยวตักมาลง ชามที่จะผสม น้ำยำเลยค่ะ โอเค ค่ะ ค่ะ เราก็จะใส่ เครื่องปรุงของเราไปนะคะ ไอ้ไม่ใช่ <laughs> เราก็จะใส่ นี่ค่ะ แค่นี้ก็พอ ค่ะใส่สาหร่ายใส่เห็ดหูหนูขาวค่ะ เดี๋ยวอันนี้พี่สุจะเอาไปใส่กับ พี่สุทำ ซุปมิโซะด้วยค่ะเดี๋ยวไปใส่ซุปมิโซะอันนี้แค่นี้พอละ ทานคนเดียวจะเยอะจัด ก็มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ ทำไม เอาลูกนี้ดีกว่า มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศพี่สุจะคว้านไส้ออกนะคะไม่เอาไส้ อร่อยต่างหากที่ว่านั่นคือ สำคัญค่ะตรงอื่นไม่สำคัญการปรุงน้ำสำคัญค่ะ เราจะใส่ข้าวของอะไรมากน้อยนี่ไม่เป็นไรนะคะ แต่น้ำยำต้องได้ที่ค่ะได้รสชาตินะคะกลมกล่อมแล้วก็ออกจัดจ้าน ไม่ใช่ว่าเปรี้ยวไปอย่างนึงเค็มไปอย่างไม่ใช่ มันจะต้องทุกอย่างมันต้องสมดุลนะคะแต่ว่าออกจัดจ้านนะคะ หัวหอมนี่ก็ประมาณ6-7 หัวนะคะใส่ไปหอมแดงค่ะ ค่ะเรามาทำน้ำมะนาวกัน น้ำมะนาวลงก่อนค่ะ โดยปกติก็จะใช้มะนาวประมาณลูกหนึ่งนะคะลูกหนึ่ง แต่ว่าก็ดูของด้วยถ้าเรามีของเยอะเราอาจจะใส่เยอะกว่านั้นค่ะ ถ้าเรามีจะเยอะแยะเลย สมมติว่าเป็นหมูน้ำตกสัก2 ก้อนอย่างเงี้ยมะนาวก็อาจจะเพิ่มแต่ว่าชอบนะคะมะนาวเยอะๆน้ำมะนาวน้ำดีด้วยช่วงนี้ มะนาวไม่ใช่ มะนาวน้ำดีค่ะช่วงนี้ ถ้าเราใส่มะนาวลูกหนึ่งใช่ไหมคะโดยปกติพี่สุจะใส่ ส่วนใหญ่จะใส่ซีอิ๊วขาวประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้ามะนาวลูกหนึ่งพี่สุจะใส่ ซีอิ๊วขาวประมาณ2ช้อนโต๊ะ ส่วนใหญ่นะคะแล้วเราก็จะตัดด้วยน้ำตาล เราจะตัดด้วยน้ำตาลอันนี้ น้ำตาลทรายค่ะไม่งั้นมันจะไม่ได้เลยอ่ะอันนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายสักช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ ใส่ลงไปค่ะ <coughs> เรามาละลายก่อนนะคะ อ๋อที่สำคัญตัวนี้ก็ขาดไม่ได้ค่ะอันนี้ถ้าเป็นยำเป็นอะไรต้องใส่ค่ะ เดี๋ยวพี่สุเขย่าให้เขาแตกกันก่อน ใส่ประมาณสักช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นยำเป็นอะไรไม่ใส่ตัวนี้ไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีของอะไรที่มันจะเป็นรสชาติที่มันจะปรุงให้มันไม่มีเนื้อสัตว์เนาะ มันต้องมีค่อยได้เดี๋ยวท้องเสียนะคะ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ จบ ครั้งเดียวเสร็จเรียบร้อย อ่ะ ตอนนี้เรามาตำพริกค่ะ พริก ใส่ไปเท่าไหร่นี้ 7 8 9 10 ใส่ไปสัก10เม็ดค่ะ มากกว่านั้นก็ได้ค่ะ เทลงไปเลยค่ะพริก ใส่เยอะก็อร่อยค่ะ พี่สุใส่ไปหมดเลย 14 เม็ดค่ะ อันนี้พี่สุตามพริกใส่ที่หลังเพราะอะไร เพราะเหตุว่าพริกเนี่ยให้มันโดนมะนาว มันจะได้ไม่ดำค่ะ บางทีพริกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นยิ่งพริกไอ้นี่จะเห็นได้ง่ายเลยนะคะ ว่าเขาจะดำ พริกอะไร พริกขี้หนูสวน ถ้าเราหั่นมาโดยที่ไม่เจอมะนาวนะคะ ต้องใส่มะนาวลงไปค่ะ อันนี้มาใส่คลุกไปสักนิดนึงโอเคค่ะ นะคะ โรยลงไปค่ะ ชิมอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราใส่ของลงไปมันอาจจะ <coughs> จืดหรือเปล่าค่ะ ชิมสักนิดนึง โอเคค่ะ ยังแซ่บอยู่ <coughs> ผักชีเล็กน้อยนะคะ ก็ได้แค่นี้ค่ะ ผักชีต้นขึ้นช่ายอะไรนะ ค่ะ <coughs> ไม่ใช่ผักชีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เรียบร้อย ค่ะ ยำ ค่ะ มันชื่อหมูน้ำตก ยำหมูน้ำตกเจค่ะ แซ่บๆค่ะ เดี๋ยวตามพี่สุไปที่หน้าร้านเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับพี่สุยามบ่ายค่ะ มื้อกลางวันของพี่สุนี่มันก็เกือบบ่าย2โมงแล้วค่ะ วันนี้พี่สุทำเป็นหมูน้ำตกนะคะ ยำหมูน้ำตกเจค่ะ นี่ค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ชามนี้ก็คือมิโซะซุปค่ะ ของพี่สุนี่ต้องแบบอย่างใหญ่ค่ะ ถ้วยเล็กๆไม่พอค่ะ แล้วก็ข้าวจานหนึ่งค่ะ นี่ข้าวจานเล็กนะคะ ตักมาแบบเกรงใจค่ะ ค่ะ ก็ก่อนที่ เราจะมาทานข้าวกันนะคะ พี่สุก็ขอพูดถึงดอกไม้ที่เป็นสิริมงคลนะคะ ของชาวราศีพฤษภค่ะ ก็ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาถึง 15 มิถุนายนนะคะ ราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะ ชอบเข้าสังคม เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถชอบสนุกสนาน แต่ว่ามีโลเลนิดๆนะคะ จิตใจโลเลนิดๆค่ะ เป็นคนโรแมนติกค่ะ ก็อาจจะชอบอยากรู้เรื่องชาวบ้านบ้าง <laughs> นิดนึงนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ปรับตัวง่ายค่ะ เข้าสังคมแล้วก็กับสิ่งแวดล้อมได้ดีนะคะ รักใครรักจริงค่ะ อันนี้เป็นข้อดีมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ชาวราศีพฤษภเนี่ยควรปลูก ดอกลิลลี่ค่ะ มีดอกลิลลี่ ก็พยายามปลูกดอกลิลลี่ไว้นะคะ ดอกสวยนะคะ สีขาวค่ะ ดอกลิลลี่ค่ะ ก็จะทำให้เกิดเขาเรียกไง ความรักที่ดีงาม หมูน้ำตกอะค่ะ หมูน้ำตกเจ ทำไมพี่ตู่ถึงทานกับ อันนี้จะอร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆไม่เคยทานนะ ต้องหัวปีค่ะ มันจะได้รสฝาดของหัวปีค่ะ ไปตัดกับรสเปรี้ยวของยำ อร่อยสุดๆค่ะ นี่ค่ะ ยำนี้ก็ใส่ เห็ดหูหนูขาวด้วยทานด้วยกันนะคะ ใส่หอมแดง มะเขือเทศค่ะ 2 ลูก บอกไม่ถูกอ่ะ อร่อยสุดๆ ได้รสฝาดของ หัวปลีนะคะ ถ้าต้องการคุยยาวนะคะ ถูกกว่านั้นอีก โทรเบอร์ตรงของพี่สุค่ะ 0851611499 นะคะ 60 นาทีคิดดูสิคะ คุยกันทุกเรื่องเลยค่ะ จะตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อ จะจัดวางฮวงจุ้ยอะไรดูคือสื่อ ผ่านไพ่ได้หมดนะคะ สื่อกับเจ้าที่เจ้าทาง สื่อกับอะไรอย่างเงี้ย ท่านจะอยู่ตรงไหน ท่านอยากจะให้ถวายอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้พบกับพี่สุแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่สุด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่สุนิดนึงค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย